กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนนะครับพี่น้อง มื้อนี้เนาะบ่าวเล็กกลามสินอนแล้วเนาะแต่ว่า เลื่อน TikTok แล้วเห็นคลิปหรือว่า บ่อาจจะเป็นคลิปนะพี่น้องเป็นรูปภาพรูปหนึ่งเนาะ เป็นวันที่เจ็ดตุลาวันครูแห่งชาติพี่น้อง อ่ามีคลิปคลิปมีอันน่ะรูปภาพหนึ่งที่ว่าบ่าวเล็กเลื่อนไปละ เห็นนะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเล็กจะเอาขึ้นให้ท่านผู้ชมดูว่าท่านผู้ชมคิดแบบไรกับภาพนี้นะทุกคนเนาะ นี่เนาะทุกคนเนาะนี่เนาะ น้องน้องสาวที่อยู่ฝั่ง ฝั่งขวาของท่านผู้ชมนี่เนาะ อ่านี่เป็นสาเหตุอีหยังว่าถึงว่าแยกน้องออกจาก อ่าถ่ายรูปเนาะ เข้ากล้องถ้าว่าจะถ่ายรูปแท้ๆเนาะจะเอาน้องออกกะเอามาอยู่ทางข้างหลังหรือว่าออกไปจากกล้องนั่นก็ดีนะทุกคนเนาะ เฮ็ดแบบนี้เนาะ บ่าวเล็กบ่ได้ลามาเลยพี่น้องเด้อ เราบ่าวเล็กแค่อยากมาพูดให้ท่านผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวรู้ว่า อ่าการที่ทำแบบนี้เนาะมัน เฮ็ดให้ อหย่างเนาะก็ อ่า ใน ในเวลาที่น้องๆนักเรียนเนาะหลายๆคนเนาะ อ่าบ่ว่าสิว่า เป็นเศรษฐกิจแบบนี้หรือว่าเศรษฐกิจแบบหลังๆพี่น้องเนาะ อ่าคำว่าของขวัญมันสำคัญปานนั้นบ่ว่าทุกคนเนาะ อ่าปานนั้นว่า นายครูคือพ่อแม่ผู้ผู้ที่สองของนักเรียนพี่น้อง พ่อแม่อีหยังคือว่าทิ่มให้น้องอยู่ผู้เดียวแบบนี้นะทุกคน ถ้าว่าบ่อยากให้น้อง บ่อยากให้น้องเขาฮู้แท้ๆหรือว่าเป็นนำย้อนหยังก็บ่ฮู้บ่าวเล็กก็บ่อยากเว้าปานใดเนาะ อ่าหรือว่า แต่ใดก็เว้าแล้วเนาะพี่น้องห้ามดราม่าพี่น้อง อ่าหรือว่า เป็นน้ำน้องบ่ไล่เอาของขวัญมาให้บ่หรือว่าจึงว่าแยกน้องออกจากนั้นเนาะถ้าว่าแยกออกจากกล้องก็คือว่าอย่างหนึงพี่น้องเนาะแม่นบ่ ถ้าว่า อยากแยกแท้ๆก็เอาไปทางหลังซะเนาะ นี่ก็เอาออกไปจากกล้องนี่ซะเนาะเฮ็ดบ่บ่ให้เห็นน้องอะนะพี่น้อง อ่าถ้าว่าเทียบกับจิตใจเฮาและจิตใจเขา น้องหั่นจะคิดแบบไหนพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นแบบนี้เนาะเฮ็ดแบบนี้ก็ถือว่าเป็นว่าประจานน้องว่าซั่นซะเนาะน้อง น้องสิคิดแบบใด อ่าบ่าวได้เห็นคลิปแรกพี่น้องเนาะตั้งแต่เข้า TikTok มา อ่าคนโพสต์ก็เป็นพ่อของน้องเองเนาะพี่น้องชื่อหยังบ่าวได้ก็บ่บ่ฮู้พี่น้องเนาะ แต่เห็น อ่าพ่อของเราแชร์ลงมาพี่น้องเนาะก็เลยว่า คัดของเห็นแบบว่าบ่ เห็นแล้วเจ็บนี่นะพี่น้อง เจ็บใจนึกนึกถึงอะนะตอน เฮายังน้อยพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่าวเล็กก็เป็น ครอบครัวที่ว่าทุกข์ยากแบบว่าขากเขินบ่มีอีหยัง เงิน ไปโรงเรียนมากมายอันนั้นปานนั้นพี่น้องเนาะแค่ซื้อปิ๊กซื้อปึ้มซื้อซอ มีเสื้อผ้า ทรงนุ่งอีหยังไปโรงเรียนนำหมู่ก็ถือว่าบุญแล้วเนาะ บ่าวเล็กคือแท้ๆว่าเป็นหยังของขวัญมันคือสำคัญปานนั้นสิบ่ ถ้าว่าบ่มีของขวัญเนาะ บ่ให้ถ่ายรูปนำก็คือบ่เอาเอาเอาน้องออกสั้นซะเนาะพี่น้อง แล้วก็ถ่าย อันนี้เอาน้องมาไว้ข้างๆพี่น้องเนาะแยกจากหมู่เลยเนาะพี่น้อง แล้วก็ถ่ายรูปแล้วโพสต์ลงโซเชียล มันไปกระทบกระเทือนต่อจิตใจน้องหลายพี่น้อง อ่าเป็นแบบนี้เนาะ บ่าวเล็กนึกถึงตอน อ่าเป็นหยังประมาณเข้าปหนึ่งปสองหรือว่าปสามปสี่พี่น้องประมาณนี้เนาะบ่าวเล็กที่ว่า ถ้าว่าบ่มีของขวัญไปเนาะบ่าวเล็กสิบ่ก็บ่บ่ไปเนาะจนว่านายครูตัดคะแนนคุณสมบัติลงเนาะพี่น้อง หมายขาดเลยพี่น้อง บ่าวเล็กก็จะฮู้ว่า อยากถามท่านผู้ชมที่อยู่ในตอนนี้เนาะพี่น้องรับชมคลิปบ่าวเล็กอยู่ว่า ถ้าเกิดกับลูกหลานของท่านผู้ชมเนาะ พี่น้อง หรือ เอฟ ซี จะคิดแบบไหนเนาะอย่าลืมคอมเมนต์บอกตอบบ่าวเล็กแน่นะพี่น้อง บ่าวเล็กจะฮู้เนาะว่าเป็นแบบไหนพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือสื่อสังคมออนไลน์บ่ได้ละมาเลยพี่น้องเนาะแค่อยากมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังว่ามันสมควรหรือบ่สมควรพี่น้องเนาะ อ่า เห็นภาพน้องอันนี้แล้ว นึกถึงตอนเฮายังเรียนเนาะพี่น้องเฮาก็บ่มีเงินเนาะ อ่า บางคนก็ของของขวัญเนาะวันที่เจ็ดตุลาวันครูแห่งชาติพี่น้องก็ถือของขวัญอิหยังมากมายไปเนาะ อันนี้น้องบ่าวเล็กก็บ่ฮู้ว่าน้องลืมบ่หรือว่าจั่งใดนะพี่น้อง เพราะว่าบ่าวเล็กก็เคยเจอด้วยตัวเองเนาะ อ่าบางครั้งบางคราวก็ลืมก็เป็นไปได้นะพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องแบบนี้บ่เกิดขึ้นกับไผบ่ฮู้พี่น้อง เอาคลิปนี้ก็บ่าวเล็กสิมาพูดแค่ส่ำนี้เนาะให้พี่น้องรับชมว่าเป็นอะไรเนาะอย่าลืมคอมเมนต์บอกแน่ ก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้บ่าวเล็กกันเด้อนะทุกคนเนาะสบายดีบ๊ายบาย